รอบนี้เราเล่นเป็นตัวคันจูโร่กันบ้างนะฮะอ่านมาแปลกหน่อยเนาะเดี๋ยวรีบ skill หนึ่งเพื่อไปเอาธงตรงกลางก่อนนะแต่คงไม่ทันนะ ปึ๊บ โอเคไม่ทันเรียบร้อยครับคือต้องคุยก่อนยังไม่ย้ายอะไรเลยเดี๋ยวก่อน ขอธงก่อนได้ไหม ปึ๊บ โอ้ สองดอกเลยยังไม่ทำเลยเดี๋ยวกัน อ่าเดี๋ยวคุยเพิ่มนิดนึงนะฮะก่อนที่คือคันจูโร่เนี่ยมันมีข้อดีคือหลังจากที่ดึงธงได้นะครับหรือว่าระหว่างดึงธงเนี่ยใช้ skill สองแบบนี้เพื่อยื้อธงก็ได้มันได้หลากหลายนะครับก็ใช้ระหว่างหนึ่งดึงธงเสร็จแล้วสองก็คือเนี่ยดักยื้ออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สามก็คือเนี่ยระหว่างที่ดึงเนี่ยใช้ skill สองยังไงก็ได้นะเพราะมันจะทำการยื้อได้นิดหน่อยนะฮะเผื่อติดมือก็จะได้ดึงธงยาวๆอ่าเดี๋ยวรีบดึงก่อนนะครับไม่น่าทันอ่ะสอง นอนไปจะเอาจะเอา <laughs> โดนสองตัวก็ไม่ไหวปะวะเออเดี๋ยวบอกก่อนนะไอคาจูโร่ที่เล่นตอนนี้เป็นอ่าด่านอีเวนต์นะครับดังนั้นเวลเลยแค่แปดสิบเท่านั้นนะครับไม่อยากลงแรงเพราะเดี๋ยวมันจะเอาไปโยนเนาะ อ่าเรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งไหมหรอก็ไม่ได้เก่งมากฮะเป็นสายวิ่งแต่มีคนขอมาเออเป็นคอนเทนต์ง่ายๆเลย อ่าเดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะ ไปไหนได้บ้างวะเนี่ยกลางก็ลำบาก วึบ เนี่ยเห็นไหมพอ skill หนึ่งคือมันก็ไม่ได้ไกลสุดเอ้าเฮ้ยฆ่าได้ซะงั้นว่ะ เอ่อได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทงขวาเลยนะเพราะว่าไม่มีคนอยู่นะครับ รีบไปก่อนแต่น่าจะมีคนมาดักนะ ได้แล้วได้อ้าวคิงมาพอดี วึบเอ้าเลลี่ เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะและ damage มันจะโดนเรื่อยๆครับถือว่าเป็นการดักเนาะ อ่าฮะ ดึงก่อน แล้วเดี๋ยวไปธงกลางต่อนะครับ วืบผิดด้านและอันนี้เนี่ยแต่ skill มันช้าเห็นป่ะเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงเนาะเอ้าโดนอีกอ่ะไม่เป็นไรหลังจากนี้น่าจะกันธงยาวนะครับเพราะว่าไปไปไหนไม่น่าได้แล้วถ้าไปเดี๋ยวโดน วืบ สองสามติด boost พอดีอ่าโอ้เลลี่เสริม เสียป่าวะทัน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 อยู่ทันอยู่โอเคหนึ่งสองอีกแล้ว เดี๋ยวใช้ skill สองนะครับเพื่อยื้อนะเอ้าชนะเลยซะงั้น ยื้อเลยยื้อเลยยาวครับ อ่าดันตาย <laughs> ถ้าตาย skill มันหายอ่าไม่เป็นไรอย่างน้อยยื้อให้เพื่อนได้ โอ้ยเลลี่แม่งของจริงว่ะ โอ้ยตรงกลางโดนละเรียบร้อย ทำอะไรไม่ได้ละแต่ก็อย่างว่านะคือไม่ต้องแปลกใจเพราะไอ้คันโจโร่เนี่ยมาสู้เลลี่หนุ่มไม่ได้อยู่แล้ว เอาโดยเบื้องต้นนะเดี๋ยว skill หนึ่งปุ๊บแล้วก็รีบวิ่งไปเผื่อไปตรงกลางทันนะครับ แจ็คฝั่งเราเฮ้ยทัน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 โอเค เรียบร้อยจบเกมชนะซะงั้น รอบนี้เรามาเล่นเป็นตัวคันจูโร่กันบ้างนะฮะก็เรียกว่าเป็นสายวิ่งอีกตัวหนึ่งที่หลังดึงธงเสร็จแล้วสามารถกันธงได้สิบวิ บางคนงงจากไหนวะเนี่ยสิบวิอ่ะดู ก็คือไอ้ skill หนึ่งเนี่ยคำแนะนำนะครับใช้ skill หนึ่งเพื่อเหมือนเคลื่อนที่ให้ได้เร็วๆอ่ะแค่นั้นเองเหมือนเคลื่อนที่เร็วเหมือนกับโอเด้งเออแต่ก็ไม่เร็วขนาดนั้นนะเออแต่ได้ระดับหนึ่ง ต่อมานะครับใช้ skill สองนี่แหละที่ที่ผมบอก ระยะเอ้ยยี่สิบวิเลยเหรอ ขอโทษยี่สิบวิครับ อ่า skill นี้มันใช้ยี่สิบวิแล้วจะทำให้เกิดอัตราการสลบหรือมึนนั่นแหละติดมึนอ่ะถ้าใครอยู่ในเขตเนี่ยมีโอกาสติดมึนแต่ damage แรงไหมไม่แรงแต่มันติดมึนเออประเด็นคือเหมือนแบบ ถ้าใครดึงธงอยู่มันมันก็ติดมึนไงเหมือนโดน damage อ่ะมันเลยดึงธงไม่ได้ครับมันกันได้ยี่สิบวิ เนี่ยคือข้อดีของมันเนาะคือดึงธงเสร็จปั๊บกันยี่สิบวิเท่านี้เลยส่วนในเรื่องของคุณสมบัติตัวนี้ผมมองว่าไม่มีอะไรดีนะส่วนตัวมองมันคือสายวิ่งแบบทั่วๆไปโดยที่เราไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้เนาะก็อย่างที่เน้นไปแล้วใช้ skill หนึ่งเพื่อวิ่งเร็วๆไปดึงธง นะครับแล้วก็ใช้ skill สองหลังจากที่ดึงธงได้แล้วหรือกรณีที่อยากกันธง มีมีเท่านี้จริงๆครับตัวนี้มีเท่านี้เลยส่วนเหตุผลที่เล่นก็เพราะว่ามีคนขอมานะครับก็คันจูโร่ให้เล่นบ้างผมไม่เคยเล่น เห็นคนไม่เล่นกันด้วยแหละเออก็เลยงงก็เล่นให้ดูแล้วมันไม่น่าเล่นตามนี้นะครับก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าถามผมนะสำหรับผมนะไม่ค่อยโอเคอย่าเล่นนะครับ